เราจะทดสอบอาการรถ อ้าว 3,000 รอบ วิ่งกี่กิโลนะครับเนี่ย ครับ Isuzu 1.9 หรือเปล่า
1.9
1.9 อะรถค่อนข้างจะใหม่แต่ทำไม รอบเครื่องขึ้นช้ามาก อาการนี้เป็นมานานหรือยังเดี๋ยวเราให้เจ้าของรถแนะนำตัวก่อนนะครับแล้วก็เล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ แนะนำตัวเองนะครับ
ครับผมชื่อหนึ่งครับมาจากพระราม2ครับ รถวิ่งอืดมากเลยครับ อาการควันดำด้วย วิ่งแทบจะไม่ออกเลยตอนนี้ ครับแล้วก็อัตราเร่งอัตราแซง ต้องวิ่งตามรถ10 ล้อตลอดเวลาแซงเขาทีนึงต้องตั้งลำถึง2 กิโลครับ
แซงไม่ขาดอันตราย
นี่ ไม่ขาดไม่ได้เลยครับ
นะ
แล้วตอนนี้ก็ รถอันนี้ก็รถแสนกว่ากิโลนะครับ
อาการนี้เป็นนานหรือยัง
รถ เป็นประมาณแสนหนึ่งมาแล้วก็เริ่มเป็นเลยครับ
เริ่มเป็นเราเคยแก้ไขไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ก็ทนวิ่งอย่างเงี้ย
ครับเพราะว่าวิ่งงานไม่มีวันเวลาหยุดครับก็เลยมาและดูอาจารย์ใหญ่ทาง YouTube ทางอันนี้ครับ
YouTube ก็เลยเดินทางมา
ครับเดินทางตัดใจมาเลยไม่ลังเลครับผม
ได้เอาเดี๋ยวเราจะตรวจสอบไปดูว่ารถยนต์คันนี้เป็นอะไร
ครับอาจารย์
แล้วดูว่าจะแก้ได้หรือเปล่า
ครับอาจารย์
ทำใจไว้นะ 50-50 นะ
ครับ ครับอาจารย์
ครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ นี่คือเลขาส่วนตัวของ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับที่ เป็น มือบันทึกภาพมือหนึ่งของใหญ่ยนต์นะครับ กิจกรรมวันหยุด ก็ยังไงอย่าสายกล้องนะ อย่าไปสายกล้องนะเวลาบันทึกอ่ะเดี๋ยวโลก อ้าวเตรียมบันทึกให้คุณพ่อกับพี่ๆเขาแล้ว
ยัง พ่อไม่บอกอ่ะ นี่ไงพ่อ พรรคประชาธิปัตย์ ของวีระเดช
ครับ วันนี้วันจ่ายฮะ รถ Isuzu 1.9 คันนี้ หลังจากเข้าร่วมโครงการเสร็จเรียบร้อยใช้ทั้งหมด 5 6 สอนะครับ ล้างหัวฉีดเคลือบวาล์วเคลือบเครื่องยนต์ ถ่ายระบบน้ำมัน power เคลือบเกียร์เฟืองท้าย เสร็จเรียบร้อย ควันดำจะหายหรือไม่เอ่ย การขับขี่มันดีกว่าเก่าหรือแย่กว่าเก่าเจ้าของรถเท่านั้นที่จะตอบได้นะครับเป็นไงฮะการขับขี่
ครับผมจากตอนมาที่แรกกับตอนนี้ ผิดแตกต่างกันมากเลยครับ ตอนมาที่แรกก็โอ้โหเหมือนยกภูเขาไว้ในรถเลยหนึ่งลูกวิ่งไม่ออกควันก็ดำครับผมจากที่ได้ร่วมโครงการแล้วตอนเนี้ย คันเร่งแบบว่าเบามากแล้วแค่เอาเท้าวางเฉยๆเนี่ยก็วิ่งแบบโอ้โหเบรกแทบจะไม่อยู่เลยครับตอนนี้
ต้องระวังเรื่องเบรกนะฮะ
ครับผม
ความคาดหมายก่อนจะมานั้นคิดว่าในใจคิดว่า ทำได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อแต่ที่ผมดูผ่าน YouTube หรือในคลิปนะอาจารย์ ผมเชื่อมั่นในอาจารย์ครับผมเชื่อมั่นในอาจารย์มากและผมว่ายังไงก็หายครับผมคิดครับผม
แล้วผิดหวังหรือสมหวังนี่มาวันนี้
สมหวังและเกินคานความคาดหวังครับผมคาดหวังไว้ว่าสักประมาณสัก95แต่เนี่ยมัน100หรือ200%เลยครับผม ครับผมแล้วตอนนี้วิ่งดีมากเลยควันก็ไม่มี ครับผมจาก มาตอนที่แรกกับตอนนี้ผมเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยครับผมยังกับรถใหม่ไปใช้คันหนึ่ง <laughs> รถยังไม่ถึง2 ปีเลยนะครับเนี่ย ครับผม
ปัญหาที่มันเกิดเพราะ หลักๆเลยคือระบบน้ำมันการฉีดจ่าย
ครับ
ที่ว่ารถมันอืดวิ่งไม่ออกควันดำนั่นคือ เกิดจากน้ำมัน ไม่ดี
ครับ
อาจจะมีเมือกหรือมีสนิมหรือว่าการฉีดไม่เป็นฝอย
ครับ
พอหลังจากที่เราเติมน้ำยาล้างหัวฉีดเสร็จเรียบร้อย
ครับ
นะควันดำจะหายไป3 นาที5 นาทีก็หมดละ
ครับ
ไม่มีละแล้วก็อัตราการเร่งจะดีขึ้น
ครับติดเท้าเลยครับ
หรือว่าจะใช้ร่วมกัน
ติดเท้าเลยครับ
ครับผมทีนี้เป็นที่มาของการประหยัดน้ำมันที่ ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคันจะโทรกลับมาบอกประหยัดน้ำมันขึ้นมาก
ครับ
เราต้องทดสอบด้วยตัวเองว่าประหยัดจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมมีหน้าที่ทำไง
ครับ ครับผม
ยังไม่มีเวลาทดสอบให้
ครับผม
นะครับ อ้าว ทีนี้ ปัญหาคาใจหมดแล้วใช่ไหมอ้าวหมดแล้วอยากฝากอะไรถึง
ครับผม
เพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นเดียวกับเราก็มีอาการแบบนี้
ครับผมขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนหรือคันไหนที่มีปัญหาเหมือนกับผมเหยียบไม่ออกควันดำและมีปัญหาคาใจเงี้ยผมแนะนำให้มาที่นี่เลยเพราะอาจารย์ใหญ่ท่านช่วยได้และก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อเราจะได้รณรงค์ ช่วยโลกเราตอนเนี้ยมลพิษเยอะมาก อาจารย์ใหญ่ท่านมีโครงการดีๆเงี้ย ผมขอแนะนำและขอเสนอให้มาที่นี่นะครับ
ครับ
ครับผม
หรือปรึกษาใน Facebook
ในครับผม
ชมรมรวมช่างด้วยใจชมรมรวมช่างซ่อมรถยนต์
ครับ ครับผม
เราจะมีอาจารย์ช่างทั่วประเทศทุกจังหวัดคอยแนะนำให้
ครับ
ในการลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรักษานะ
ครับ
แล้วก็ กำจัดควันดำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
ครับเอาขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม